คนเฮาถ้าฮู้จักในการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ธรรมะ ก็สิคุ้มครองปกปักรักษาธรรมะ ก็สิเป็นส่วนสำคัญในการเฮ็ดให้ชีวิต ของเฮาเนี่ยมีความห่มเย็นเป็นสุขอยู่โดยสม่ำเสมอก็ฝากทุกผู้ทุกคนให้ประพฤติธรรมให้ปฏิบัติธรรม ให้มีธรรมะอยู่โดยสม่ำเสมอนั่นล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือความที่เฮาเป็นผู้มีบุญความที่เฮาเป็นผู้ทำบุญนะเนาะบุญคือคุณงามความดีเนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้พวกเฮาได้เฮ็ดบุญสอนให้พวกเฮา ได้ทำบุญ ความดีเนี่ยล่ะท่านเจ้าคุณเน้นย้ำที่มาเว้ามาว่าสู่ฟังกับบ่นอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้ดอกอยู่ในเรื่องของคุณงามความดีอยู่ในบุญกุศลเป็นหยังจึงเว้าแต่เรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องที่ใกล้กับชีวิตของเฮา ยัง มีพระบาลีบทหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่า ผู้ใด ได้ทำคุณงามความดีไว้ก่อน ได้ชื่อว่าได้ทำสิ่งที่เฮ็ดที่ทำได้ยากไว้แล้ว ต่อมาผู้นั้นสิเฮ็ดสิทำหรือว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ทำความดีจังซั่นอีกก็ตาม ผู้นั้นก็ย่อมเป็น บุคคลผู้สมควรแก่เครื่องบูชา สมควรแก่การบูชาตลอดไปนะ หลักของการทำบุญ ในพระพุทธศาสนา คำว่าบุญจะเป็นคำ เอิ้นร่วมของการทำคุณงามความดีที่มันเป็นเครื่องมือในการกำจัดกิเลสได้เบิดไป ก็คือการทำความดีอันใดที่เฮ็ดที่ทำเพื่อกำจัดความโลภ ความเห็นแก่โตกำจัดความโกรธความงุนง่านแห่งจิต กำจัดความมืดมิดด้วยโมหะแห่งใจลงได้ ความดีอันนั้นจะจัดว่าเป็นบุญทั้งสิ้น ซึ่งเพิ่นจะแยก เอิ้นชื่อออกไปเป็นอย่างๆ เพิ่นเอิ้นว่าทานบ้าง เอิ้นว่าศีลบ้างเอิ้นว่าภาวนาบ้าง หรือว่าเอิ้นในชื่ออื่นอีก แต่ว่าทั้งเบิดจะรวมอยู่ในคำว่าบุญทั้งนั้นล่ะ บุญนี่ล่ะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นกำชับแนะนำให้ทำบำเพ็ญกันไว้ให้หลาย และก็เฮ็ดให้เรื่อยๆพร้อมกับปลูกฉันทะความยินดีพอใจในบุญ ให้มันเกิดให้มันมีอยู่โดยสม่ำเสมอ เมื่อเฮ็ดบุญเรื่อยๆบุญมันจะพอกพูนอยู่ในโตกลายเป็นบารมีที่มีความสำคัญ อันที่นำให้ได้ผลอานิสงส์ตั้งแต่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและก็นิพพานสมบัติในที่สุด เพราะว่าการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้เนี่ย ญาติโยมโสโปโสคอนเอ้ยพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้เพิ่นสอนไว้ ถ้าคนเฮาสิพึงทำบุญก็พึงทำบุญนั่นบ่อยๆพึงทำความยินดีพอใจในบุญนั้น เพราะว่าการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ บุญนั่นเป็นแก้ววิเศษ ที่สามารถเนรมิตสุขสมบัติที่ปรารถนามาให้ได้ทุกอย่าง และกับการเฮ็ดบุญนั่นก็พึงเฮ็ดเรื่อยๆ เฮ็ดเป็นนิสัยเคยชินตามเวลาโอกาส อย่างเช่นว่าเอาเมื่อสามารถให้ทานได้ก็ให้เมื่อรักษาศีลได้ก็รักษาเมื่อภาวนาได้ก็ภาวนา บ่ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์แม้สิเฮ็ดได้บ่หลายแม้สิเฮ็ดได้บ่ดนบ่นาน ก็ยังดีกว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ทำ เฮ็ดได้ต่อใดทำได้จังใดก็ยินดีพอใจในส่วนนั้น เมื่อเฮ็ดเรื่อยเข้าทำเรื่อยเข้า บุญมันก็สามารถเต็มบริบูรณ์ได้คือกัน อุปมาคือจังกับน้ำฝนที่มันตกลงมาจากฟ้าเทื่อละเม็ดเทื่อละหยด เมื่อหลายเม็ดหลายหยดเข้ามันก็เฮ็ดให้ภาชนะที่รองรับไว้เต็มได้ บุญก็คือกันเป็นจังสั้น อย่าได้ดูหมิ่นบุญที่ตนเฮ็ดตนทำว่าเล็กน้อยคือสิบ่มีผล เมื่อเฮ็ดเรื่อยไปบ่หยุดบ่ท้อใจกลางคันบุญนั่นก็ย่อมเต็มย่อมบริบูรณ์ได้จักคราวหนึ่ง แม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากว่าสิทรงมีพระบารมีสมบูรณ์จนตรัสรู้ได้ก็บำเพ็ญบุญมานับศาสตร์บ่ถ้วนล่ะในแต่ละศาสตร์ก็จงบำเพ็ญบุญบารมีต่างอย่างกันไป แต่ว่าเมื่อร่วมกันเข้าก็กลายเป็นบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่อันสินับประมาณบ่ได้ จังซี่ล่ะเป็นตัวอย่าง ด้วยเหตุนี้ พระพุทธเจ้าเพลินก็เลยได้ตรัสไว้ คำสำคัญที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมักนำมาสอนเฮาว่าสุโขปุญญัสสะอุจจโยเพิ่นว่าการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ ที่เว้าเนี่ยก็เพื่อแนะนำเพื่อเชิญชวน ให้เฮาเนี่ยได้เฮ็ดบุญให้ยินดีพอใจในบุญกัน เพื่อได้ชี้ให้เห็นว่าความสุขนั้นมันจะหาได้ด้วยการเฮ็ดบุญเรื่อยๆบ่อยๆ อันความสุขนั่นก็ย่อมเป็นที่ปรารถนานำกันทุกคน เพราะว่าความสุขเป็นสมบัติที่ประเสริฐสามารถอำนวยสมบัติอื่นๆให้เกิดตามมาได้ แต่ว่าความสุขที่เกิดขึ้นได้ก็ต้องมีเหตุให้เกิด เหตุแห่งความสุขหรือว่าบ่เกิดแห่งความสุขนั่น มันก็มีหลายอย่างต่างประการซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็ตรัสไว้ อย่างความสุขที่ออกตนญาติโยม พากันมีพากันไปหาจังซี่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกว่าสุขสี่ประการอันคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามคุณอยู่พึงได้ตามกาลสมัยสุขสี่ประการคืออีหยังแน่ คือสุขเกิดจากความมีทรัพย์สุขเกิดจากการใส่ใจทรัพย์สุขเกิดจากความบ่เป็นหนี้สุขเกิดจากการงานที่บ่เป็นโทษ สาเหตุที่เหตุให้เกิดความสุขสำหรับฆราวาสญาติโยมผู้ครองเฮือนก็มีอยู่สี่ประการ การมีทรัพย์การได้ใส่ทรัพย์ความบ่เป็นหนี้และก็งานที่สุจริตบ่มีโทษ ทั้งสี่ประการนี้อำนวยความสุขให้เกิดขึ้นได้ แต่ก็มีข้อสังเกตว่าสาเหตุแห่งความสุขทั้งสี่ประการเนี่ย มันเป็นสาเหตุที่เกิดจากภายนอกก็คือนอกโต ขึ้นอยู่กับผู้อื่นสิ่งอื่นบ่ได้เกิดภายในและก็เหมาะแก่ผู้ครองเฮือนที่มีภาระ ต้องเลี้ยงเบิ่งดูแลโตเองและก็ครอบครัวให้เป็นสุข ผู้ต้องการความสุขแบบนี้จึงต้องขวนขวยหาทรัพย์สมบัติให้มันได้จึงสิมีความสุข เพราะมีทรัพย์ใส่สอยบ่ขาดมือเมื่อมีทรัพย์แล้วก็ต้องได้ใส่สอยนำบ่แม่นสักแต่ว่ามีแต่ว่าบ่กล้าใส่หรือว่าเปิดเผยบ่ได้เพราะว่าเป็นทรัพย์ที่ได้มาโดยทางที่บ่ถูกต้อง ต้องบ่กู้หนี้ยืมสินผู้ใดให้กลายเป็นลูกหนี้ที่ต้องหวาดผวาเพราะย่านถือช่วงนี้ และก็ต้องเฮ็ดงานที่สุจริต บ่ผิดศีลธรรมและก็กฎหมายบ้านเมือง เฮ็ดได้จังสี่ผู้ครองเฮือนจึงสิมีความสุขได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นความสุขในระดับที่เอิ้นว่ากายิกะสุขก็คือสุขทางกายโดยตรง ผู้มีความสุขจากสาเหตุสี่ประการดังที่ได้เว้า หากยังต้องการความสุขในชีวิตประจำวันให้ยิ่งขึ้นไป ก็สามารถเติมสุขให้แก่ชีวิตได้ วิธีเติมสุขให้ชีวิตน่ะ มันจะมีอยู่สี่วิธีบ่ว่าสิเป็นเติมสุขด้วยการปิด เติมสุขด้วยการปล่อยเติมสุขด้วยการเพิ่ม เติมสุขด้วยการพอเนี่ย เว้าง่ายๆเว้าสั้นๆจื้อง่ายๆก็คือว่าให้ปิด ปล่อย เพิ่มพอจังซี่นะเป็นหยังคือว่าจังสั่นเอาแต่แม่นว่าเฮาเติมสุขด้วยการปิด ก็คือว่าปิดเส้นทางแห่งความทุกข์ ปิดบ่ให้ความทุกข์มันเข้ามารบกวนความคิดและก็จิตใจ ก็คือตามปกติความทุกข์ทางใจส่วนใหญ่มันจะสิผ่านเข้ามาทางตาบ้าง ทางหูบ้างทางความคิดบ้างหากปิดกั้นเส้นทางผ่านแห่งความทุกข์ ก็คือปิดตาปิดหูซะปิดกั้นความคิดกำนึ่งจังสั่นจังสี่ซะ ความทุกข์มันก็ผ่านด่านเข้ามารบกวนจิตใจบ่ได้ เพิ่นจึงสอนกันมาตั้งแต่โบราณว่า ปิดตาทั้งคู่ปิดหูสองข้างปิดปากซะบ้าง นอนนั่งสบายเพิ่นว่า บางเทื่อเนี่ยตาบ่บอดใจทำเป็นบอดบ้าง ทำเป็นแนมบ่เห็นเสียบ้างหูบ่หนวกก็ทำเป็นหนวกเฮ็ดเป็นบ่ได้ยินเสียบ้าง บ่เป็นใบก็ทำเป็นใบเป็นเกือกบ่เว้าบ่จาเสียบ้าง เรื่องต่างๆมันก็อาจสิจบลงได้ด้วยดี อย่างเช่นบ่ต้องมาทะเลาะด่าทอกันบ่ต้องมาหวาดระแวงกันบ่ต้องมานั่งทุกข์นั่งเศร้ามาอัดอั้นตันใจหรือว่าท้อแท้สิ้นหวังในชีวิตกัน ที่เป็นทุกข์บ่สบายใจกันเนี่ยส่วนหนึ่งมาจาก เปิดตาค่อยจ้องเบิ่งเปิดหูตะแคงฟังเฮ็ดให้เห็นสิ่งที่บ่ถูกใจ แล้วก็บ่สบายใจเฮ็ดให้ได้ยินคำที่บ่ถูกหูและก็บ่สบายใจเฮ็ดให้ต้องเปิดปากเว้าและก็บ่สบายใจ ถ้าปิดตาปิดหูปิดปากซะสิ่งที่ผู้อื่นเฮ็ดผู้อื่นทำคำที่ผู้อื่นเว้าก็สิบ่มีความหมายต่อจิตใจ เพราะบ่ผ่านเข้ามาถึงใจอันสิเฮ็ดให้ใจต้องเป็นทุกข์เดือดร้อน อีกแนวหนึ่งก็คือความสำรวมระวังบ่ให้บาปอกุศลเกิดขึ้นทางกายบ้างทางวาจาบ้างทางใจบ้าง ก็ถือว่าเป็นการปิดกั้นคือกันเปิ้นยกย่องว่าความสำรวมระวังเป็นความดีเฮ็ดให้พ้นจากความทุกข์เกิดความสุขกายสบายใจได้ ความสำรวมระวังกายเป็นความดีความสำรวมระวังวาจาเป็นความดีความสำรวมระวังใจก็เป็นความดีความสำรวมระวังในทุกอย่างเป็นความดี ผู้สำรวมระวังดีแล้วในทุกอย่างก็ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้การปิดกั้นสิ่งที่สิเฮ็ดให้เกิดความทุกข์เนี่ย แต่ทอกับว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เจ้าของเองให้แก่จิตใจไว้เฮ็ดให้รอดพ้นจากพิษภัยที่สิเข้ามาเบียดเบียนเฮ็ดอันตรายให้ได้รับความเดือดร้อนบ่สำบายใจ เป็นคือดังกับการสร้างหัว และก็สร้างหลังคาบ้านไว้ป้องกันแดดป้องกันลมฝนอันตรายจากภายนอกบ่ให้เข้าไปในบริเวณบ้านและก็โตบ้าน ถ้าหัวถ้าฝาบ้านมันแข็งแห้งอันตรายเหล่านั้น ก็เข้าไปทำความเดือดร้อนให้แก่ผู้อยู่ภายในบ่ได้ แต่ว่าถ้าบ้านบ่มีหัวบ่มีฝาโล่งไปทั้งบริเวณทั้งลมทั้งฝนและอันตรายต่างๆก็เข้าไปเฮ็ดความเดือดร้อนให้ได้ตลอดเวลาอันนี้เป็นจังใดมันก็จังสัตว์ ผู้สลาดนี่จึงปิดกั้นตาปิดกั้นหูปิดกั้นปากและก็ปิดกั้นทางเข้าของความทุกข์ไว้รอบด้าน ด้วยการสำรวมระวังกายวาจาและใจ เหตุให้เกิดความสุขกายสบายจิตบ่ถือพิษถือภัยและก็อารมณ์บ่ดีต่างๆมารบกวนให้เดือดร้อน เติมสุขด้วยการปิดนี่ก็เป็นจังซี่ เติมสุขด้วยการปล่อยความสุขนั้นย่อมหาได้ด้วยการปล่อยว่างการละว่างการระบายออกการปลงใจบ่ยึดมั่นถือมั่นการเติมสุขด้วยการปล่อยจังซี่ก็สามารถเฮ็ดได้โดยบ่ต้องเสียบ่ต้องลงทุนลงแห้งอีหยังอย่างเช่นปล่อยว่างภาระ ที่รับผิดชอบอยู่ซะบ้าง บางเทื่อเอาเฮาอายุมันหลายขึ้นปล่อยให้ลูกให้หลานหรือว่าผู้อื่นเขาเฮ็ดไปทำไป ลงใจมอบไปผู้อื่นเฮ็ดทำกันไปโตเองก็ค่อยแนมค่อยเบิ่งอยู่ห่างๆ ก็สิเบิดภาระที่แบกมาดนมานานหลายปีเฮ็ดให้เบาสบายหายเครียดหายทุกข์กังวล ถ้าบ่ยอมปล่อยบ่ยอมปลงด้วยบ่วางใจผู้อื่น ย่านว่าสิเฮ็ดได้บ่ดีต่อโตก็ต้องแบกภาระนั่นไปต้องหนักเอิกหนักใจต่อไปจนกว่าสิสิ้นลม บ่มีเวลาแม้สิหาความสุขสงบในบั้นปลายชีวิต หรือว่าปล่อยว่างความคิดความยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจ หลงตัวเองด้วยเข้าใจผิดหรือว่าด้วยทิฏฐิมานะบ้าง ปล่อยว่างความโลภความโกรธความหลงบ้างปล่อยว่างอารมณ์บูดเน่าอย่างเช่นความแค้นเคืองความอาฆาตพยาบาทจองเวรความบ่พอใจต่อกันทำไรจิตใจอยู่บ้างให้อภัยได้ก็ให้อภัยกันไป แล้วแหละก็แล้วกันไปก็บ่ไปผูกใจเจ็บต่อไป จิตใจที่แบกภาระหน้าที่ที่หนักไว้เก็บอารมณ์ที่เน่าเสียและก็ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆไว้จังซี่ มันก็ย่อมสิมีแต่ความ อึดอัดบ่ปลอดโปร่งมีแต่เศร้าหมองบ่ผ่องใสเฮ็ดให้น้อยใจผิดหวังเฮ็ดให้เกิดความเครียดและบัดเฮ็ดให้เสียสุขภาพจิตอยู่ตลอดเวลา เมื่อปล่อยวางละว่างและก็ระบายภาระและอารมณ์เหล่านั้นออกไปได้ก็สิเฮ็ดให้โปร่งโล่งสบายใจคลายเครียดส่งผลให้สุขภาพร่างกายพลอยดีไปนำ เฮ็ดให้อายุยืนไปพร้อมกัน คือจังกับคนที่ท้องผูกมาดนมานานมันก็ก่อความทุกข์ทรมานแก่เจ้าโตอยู่ร่ำไปถ้าแม่นว่าระบายท้องออกได้ก็สิเฮ็ดให้โล่งโปร่งสบายโตเศร้าปวดหัวต่อห่อนคือจังกับปลิดทิม เติมสุขด้วยการเพิ่มพูนการบุญการกุศลจังสิล่ะเพิ่มพูนความดีเพิ่มพูนคุณธรรมให้มันหลายยิ่งขึ้น ปกติคนเฮาที่อยู่ดีมีสุขกันเนี่ยก็ด้วยได้อาศัยเสวยผลแห่งบุญผลแห่งความดีที่เฮ็ดไว้ในอดีต แต่ก็บ่ควรประมาทเผลอสติไปด้วยว่าถ้าแม่นว่าบุญเบิดยามใดเนี่ยสมบัติทั้งหลายที่มีอยู่มันก็สิวิบัติไปทันตาเห็นนี่คือดังกับตะเกียงน้ำมัน เมื่อน้ำมันเบิดตะเกียงมันก็ดับนะจำต้องเติมน้ำมันกันอยู่ตลอด หรือว่าคือจังกับร่างกายที่ต้องเติมพลังกันเรื่อยไปด้วยการรับประทานอาหารบ้างออกกำลังกายบ้างกินยาบำรุงบ้างซึ่งล้วนก็เป็นการเติมพลังให้ร่างกาย เป็นการยืดอายุร่างกายออกไปทั้งสิ้น การเพิ่มพูนความดีเพิ่มพูนบุญกุศลก็ทอกับเติมความสุขให้แก่ชีวิตป้องกันบ่ให้ความสุข เบิดไปด้วยความบ่ประมาท บัณฑิตเป็นย่อย่องสรรเสริญการสั่งสมบุญมันนำความสุขมาให้ ผู้ที่เกิดว่าตัวเอง มีสุขสบายมีกินมีใช้ มีเกียรติยศชื่อเสียงมีครอบครัวที่อบอุ่นและก็มีทุกอย่างพร้อมมูลแล้วบ่จำเป็นต้องขวนขวยทำความดีอีหยังอีกก็นับว่าตั้งอยู่ในความประมาทโดยแท้ เพราะว่าสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่นั่นมันเป็นของบ่แน่นอนอาจสิแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นคือเบิดสิ้นวิบัติไปได้ทุกเมื่อ หากเหตุปัจจัยที่เกื้อหนุน ให้มีให้เป็นจังสั่นเบิดไปสิ้นไปเมื่อวาระวิบัติมันมาฮอดมาถึงผู้บอกผู้ประมาทจังสั่นเนี่ยจะย่อมได้รับทุกข์อย่างสาหัส เพราะว่าบ่ได้เตรียมโตเตรียมใจไว้รองรับ หรือว่าคิดบ่ถึงว่าสิต้องมาเบิดโตและก็มาผจญทุกข์จังสั่น แต่หากบ่ประมาทฮู้ชัดถึงความเป็นไปของชีวิตว่าบ่แน่นอน บ่ประมาทไว้เป็นดีและก็พยายามสั่งสมบุญกุศลไว้เรื่อยๆบ่ขาดตอนมันก็สิผันผ่อนบ่ให้โตเองทุกข์หนักได้ นอกจากบุญกุศลแล้วยังมีความดีและกับคุณธรรมอื่นๆอีกหลายที่สามารถ เติมให้ชีวิตได้ อย่างเช่นความมีเมตตากรุณาเอื้ออาทรต่อผู้อื่นเสียสละซอยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นเฮ็ดให้เขาพ้นจากความเดือดร้อนเท่าที่สิซอยได้ด้วยความมีน้ำใจมีความขยันอดทนในการประกอบสัมมาอาชีพหูจักกินหูจักใส่กระเม็ดกระแมบอกเกลือกกลัวคลุกคลีอยู่กับอบายมุขและคนพาลคบหาแต่บัณฑิตชนผู้สามารถสิแนะนำทางสว่างแห่งชีวิตให้ได้เหล่านี้เป็นต้น ซึ่งล้วนเป็นความดีงามนำความสุขมาให้ได้ทั้งสิ้น เติมสุขด้วยการพ่อ หูจักพ่อหูจักอิ่มบ่ดิ้นรนทะยานอยากต่อไปคือจังกับ รับประทานอาหารอิ่มแล้วกินข้าวอิ่มแล้วก็บอกหวนขวยที่สิหามารับประทานมากินอีกคำว่าพ่อมันก็เข้าลักนี่ล่ะพ่อเหมาะพ่อดีพ่อควรพ่อเป็นไปได้ อยู่ในลักษณะบ่เดือดร้อนเกินไปบ่สบายเกินไปจังสันนาความพ่อมันก็เฮ็ดให้เศร้าอยากเบิดอยากเมื่อบ่อยากก็บ่ต้องดิ้นรนเมื่อบ่ต้องดิ้นรนก็บ่ต้องทุกข์ยาก จริงอยู่ทุกคนที่เกิดมาย่อมมีความปรารถนาอยากสิได้สิ่งนั้นสิ่งนี้อยากสิเป็นจังสั้นเป็นจังสี่นำกันสู่ผู้สู่คนไป ก็จึงต้องดิ้นรนขวนขวยหาลงทุนลงแห้งกันหลายตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจนเติบใหญ่ตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวจนกระทั่งเฒ่าแก่ชราการ ชีวิตที่ผ่านไปโซเบอร์มันก็เบิดไปด้วยการแสวงหาเพื่อให้เศร้าอยากมันก็เลยเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป จึงผิดหวังสมหวังสลับกันไป มีดีใจเสียใจคละเคล้ากันไป แต่ว่าเมื่อได้แล้วหูจักพ่อหูจักหยุดหูจักอิ่มบังก็สิเฮ็ดให้เกิดความสุขได้ คือจังกับที่เปิ้นว่าหูจักพ่อก่อสุขทุกสถาน เมื่อพ่อได้ก็มีความสุขนี่ล่ะ ภาษาพระเปิ้นก็บอกว่าความยินดีพอใจตามสมควร หมายความว่าบริโภคใส่สอยสิ่งที่ได้มาเท่าที่จำเป็นแก่ชีวิตบ่ให้อัตคัดจนเดือดร้อนและก็บ่ฟุ่มไฟบ่ฟุ่มเฟ้อบ่ฟุ่มเฟือยจนเหลือเฟือพุ่นน่ะส่วนที่เหลือก็แบ่งปันกันเฮ็ดให้บ่ยึดติดสิ่งนั้นจนเกินเหตุ ความหูจักพ่อเนี่ยเฮ็ดให้เฮาเสียสละแบ่งปันเฮ็ดให้ซอยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นเฮ็ดให้ให้ท่านได้ความพ่อหรือว่าความสันโดษยินดีเป็นเหตุให้มีความสุขเนี่ย พระพุทธเจ้าเป็นว่าความสันโดษด้วยปัจจัยตามมีตามได้นำสุขมาให้คือจังกับรับประทานอาหารแต่พอดีพอเหมาะแก่ร่างกายอิ่มแล้วก็หยุดก็เศร้าก็ย่อมเฮ็ดให้บ่อึดอัด บ่ให้เป็นโรค อีหยังตามมาจังซั่นนะโรคต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเพราะจังซี่ล่ะความบ่ฮู้จักพออิ่มบ่เป็นหยุดบ่ได้เป็นเหตุให้ต้องดิ้นรนอยู่ร่ำไปมันก็นำทุกข์มาให้อยู่ร่ำไป คือจังกับกินข้าวรับประทานอาหารเกินขอบเขตเกินความจำเป็นแก่ร่างกายมันก็เฮ็ดให้ร่างกายเดือดร้อนมันก็นำโรคมาให้ อันนี้ล่ะที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเฮาสามารถนำมาประยุกต์ใส่กับชีวิตประจำวันของเฮาได้เด้การเติมสุขเพิ่มสุขให้แก่ชีวิตเนี่ยแหละญาติโยมด้วยการปิดปล่อยเพิ่มพอนะก็เป็นเรื่องที่สามารถปฏิบัติได้บ่ยากบ่ต้องดิ้นรนขวนขวายหลายเพียงแต่ต้องเริ่มที่ใจสะก่อนต้องมีความตั้งใจมีจิตใจมั่นคงต้องแข็งใจเฮ็ดแข็งใจทำมันจึงสิเฮ็ดได้ในตอนทำอิฐอาจสิฝืนใจฝืนความรู้สึกบ้างแต่ว่าพอดนเข้านั่นเข้าก็สิรู้สึกว่าบ่ยากเกินไปเพราะเกิดความเคยชิน ดังนั้นผู้สลาดแม้สิมีความสุขด้วยมีทรัพย์บริบูรณ์สามารถใส่จ่ายทรัพย์ที่มีอยู่ได้อย่างสะดวกสบายบ่เป็นหนี้เป็นสินโปใดเหตุงานที่เป็นสุจริตบ่มีโทษเป็นประจำอยู่แล้วก็ยังขวนขวยเติมสุขให้แก่ตัวเองเติมสุขให้แก่ชีวิตด้วยการปิดทางแห่งความทุกข์บ้างปล่อยวางภาระที่แบกอยู่และก็อารมณ์ที่หนักอกหนักใจอยู่บ้างเพิ่มพูนบุญกุศลและก็ความดีต่างๆตามวาระโอกาสบ้างสั่งความพ่อด้วยการกำหนดขอบเขตของความอยากไว้บ้างชีวิตของผู้นั้นจึงมีความสุขที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ออกตนอยากย่อมโซโปโซคอนนี่ล่ะคือหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เพิ่นบอกเพิ่นสอนพวกเฮาเตือนสติพวกเฮา ให้เฮาเนี่ยได้รู้จักในการเฮ็ดบุญให้มันถูก รู้จักวิธีการในการเฮ็ดบุญจังซั่นนะชีวิตของคนเนี่ยอยู่ได้ย้อนบุญจื่อไว้เด้อญาติโยมโซโปโซคอนถ้ามีบุญแล้วอีหยังมันก็ตามมาล่ะขอให้เฮ็ดบุญไว้ อย่าไปเฮ็ดบาปความชั่วเนี่ยอย่าไปเฮ็ดอย่าไปทำให้หลีกเลี่ยง หลีกได้ห่างได้ให้ห่างมันไอ้ความบ่ดีบ่งามบาปเนี่ยแต่ว่าบุญเนี่ยให้เข้าใกล้มันบุญเกิดจากทานบุญเกิดจากศีลบุญเกิดจากภาวนานี่แหละให้เฮ็ดให้ทำทานศีลภาวนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสั่งเพิ่นสอนเฮาเตือนสติเฮากะย้อนจังซั่นล่ะนี่ก็เป็นส่วนที่ท่านเจ้าคุณบอกว่า เว้าสู่กันและกันฟังเป็นกำลังใจเว้าภาษาสบายสบายเว้าธรรมะสบายสบายสู่กันและกันฟัง